สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ดีเจดิว เดี๋ยว ดีเจดิวอะไรนะฮะ กับผมนายดิวนะครับ หรือว่าที่รู้จักกันในนามของอาจารย์ดิวนะครับ ก็วันนี้เนี่ย คิดยังไงก็ไม่รู้คิดว่าอยากที่จะทำประโยชน์เพื่อสังคมบ้างนะครับ พูดให้ดูดีไปงั้นแหละนะฮะ คือเอ่ออยากจะทำวิดีโอที่เกี่ยวกับเรื่องของ Pro Tools นะครับ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยคือซื้อโปรแกรมมาแล้ว หรือว่าอยากที่จะใช้ Pro Tools แต่ว่าไม่เข้าใจว่ามันทำงานยังไงนะครับ เพราะว่าต้องบอกเลยว่า Pro Tools เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างแมนนวลมากนะครับ ระหว่างที่เราพูดกันเนี่ยขอเปิดตัวโปรแกรมไปด้วยเพราะว่ามันเปิดช้านะครับ คอมผมอาจจะอืดหรือว่า Pro Tools มันใหญ่ก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่า Pro Tools เนี่ยเป็นโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่เราใช้สำหรับอัดเสียงหรือว่าใช้ mix เสียงอะไรพวกนี้นะครับ เราไม่ได้บอกเลยว่า Pro Tools เนี่ยมันดีนะครับที่สุดแต่ว่ามันเป็นโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่ทำให้เราทำงานได้นะครับ แล้วก็คุณจะใช้โปรแกรมอะไรก็ได้แหละจริงๆแล้วนะครับ แต่ว่ามีส่วนหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยว่าตัว Pro Tools เนี่ยเราสามารถเรียกมันได้ว่าเป็น Industrial Standard นะครับ เพราะว่า ในทั้งเมืองนอกและเมืองไทยเนี่ยตามสตูดิโอต่างๆเนี่ยเขาก็ใช้ Pro Tools กัน หรือว่าจะเป็นเรื่องของ Post Production ที่ Pro Tools เนี่ยยังคงได้เปรียบค่อนข้างมากอยู่นะครับ อันนี้คิดเห็นยังไงก็บอกได้นะ มีข้อถกเถียงก็บอกคุยกันได้นะครับ ไม่ไม่เป็นปัญหาเลยนะครับ เราจะได้เหมือน ผมอาจจะไม่รู้หรือว่าคุณรู้มากกว่าผมก็จะจะได้คุยกันนะครับ ทีนี้อ่ะเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ้าวเห็นหมดเลยว่าตอนนี้ผมใช้เอ่อ account ของมหาลัยอยู่นะฮะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ละ คือจริงๆผมเสียตังค์เองแหละอันนี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นชื่อผมเซฟไว้ในชื่อนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงแค่ เจ้าหน้าต่างนี้แหละที่เราเห็นกันด้านหน้านี้นะครับ ซึ่งมันชื่อว่า dashboard นะครับ ทุกๆ ครั้งที่เปิด Pro Tools นะครับ ตัวนี้มันจะโผล่ขึ้นมานะครับ แต่บางทีมันก็จะไม่โผล่เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณดันไป ติ๊กอันนี้ออก show on this one นะครับ show on stand up start up อุ้ยตาย อันนี้ นะครับ ถ้าเกิดเราติ๊กออกคือมันจะไม่โผล่มา เปิดมาปุ๊บมันจะเป็นหน้าว่างๆ งงๆ นะครับ เพราะฉะนั้น คลิกไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดอ่าสมมตินะ ผมคลิกเออผม ติ๊กไว้ดีกว่า แล้วก็ cancel ไปเนาะ แล้วมันเวลาที่เราเปิด Pro Tools มาแล้ว แล้วมันเป็นหน้าอย่างเงี้ย งงๆ เฮ้ย ไม่มีอะไรเลยนะครับ วิธีการก็คืออคุณอาจจะถ้าเกิดคุณถนัดนะ อันนี้แล้วแต่เลย แต่ผม recommend อย่างนี้ก็คือไหนๆก็ใช้คอมพิวเตอร์แล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราควรจะใช้ให้มันได้มากที่สุดก็คือ shortcut มันจะเร็วมากเลย คุณคิดดูดีกว่าคุณจะเลื่อนเมาส์ไปอ๋อไปที่ไฟล์ คลิกแล้วก็ไปที่ create new นะครับ มือซ้ายเราเนี่ยกด command N ปุ๊บ โอ้โห อ้าว ขอโทษกดผิด เอ้ย เดี๋ยวอีกละ เมื่อกี้คือดันไปโดนตัว desktop นะครับ แล้วมันก็เหมือนไปอยู่ใน Program Finder นะครับ มันก็เลยเป็นหน้าต่างหลังขึ้นมา Make sure ว่าคุณอยู่ในหน้า Pro Tools เนาะแล้วคุณกด Command N อ่าเจ้าตัว dashboard เนี่ยมันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ หรือว่าถ้าเป็น Standard ทั่วไปละอันนี้ติ๊กไว้มันก็จะโผล่มาตั้งแต่คุณเปิดโปรแกรมเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของเจ้าหน้าต่างนี้แหละอ้าว แล้วหน้าต่างนี้เราจะรู้ไปทำไม คือต้องบอกเลยว่า หน้าต่างนี้เราสามารถควบคุม ตัวโปรเจกต์อะไรต่างๆ ได้จากตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ผมชอบ Pro Tools ตรงจุดนี้ก็คือ ทุกๆ ครั้งที่คุณเปิดโปรแกรมแล้วก็ create new section session เนี่ย คือในตัว Pro Tools เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราเรียกมันว่า session ไม่ใช่ project นะครับ จะเรียกว่า project ก็ได้อะเอางี้ดีกว่า แต่ส่วนมากเราเรียกว่ามันเป็น session เพราะว่าอะไรเอ่ย เวลาที่ภาษาอังกฤษเนี่ย เวลาที่เราคุยกันเงี้ย เวลาผมจะไปอัดกลองนะครับ เพื่อเพื่อที่จะอัดกลองเพลงเนี้ย เราจะเรียกมันว่า drum session อะไรอย่างนี้ ซึ่ง Pro Tools เนี่ยก็ใช้ตามนั้นนะครับ คือเอ้ย เนี่ย session สำหรับกลอง session อะไรประมาณนี้อ่ะ แต่จริงๆแล้วมันจะใช้อะไรก็ได้เนาะ เป็นโปรเจกต์หรืออะไรก็ได้ แต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดคุณใช้ Pro Tools เนี่ย แล้วคุณเห็นคำว่า session เนี่ยจะได้ไม่งงเนาะ มันก็คือโปรเจกต์นั่นแหละนั่นนะครับ ก็คือ Pro Tools เนี่ยข้อดีของมันก็คือเวลาที่ก่อนที่คุณจะทำงานอ่ะเขาจะบังคับให้คุณเซฟก่อนเลย เฮ้ย ไม่ต้องทำอะไรเลย คุณตั้งชื่อเซฟอะไรให้ก่อนเลย เพราะว่าเพราะว่าอะไรเอ่ย โปรแกรมอื่นเนี่ยมันจะชอบเหมือนเปิดมาแล้วก็เป็นแบบหน้าต่างเปล่าๆ เป็น utility untitled project อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอพอทำงานไปเสร็จปุ๊บ ลืมเซฟเกิดอะไรขึ้น มัน hang ระเบิดตัวเองไป ตายนะครับ ไม่ได้เซฟ แต่ว่าตัว Pro Tools เนี่ยบังคับเลยว่าให้เราเซฟก่อนที่เราจะเริ่มงาน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเซฟก่อนจะเริ่มงานเกิดอะไรขึ้น มันจะมีระบบที่เป็น Auto Backup นะครับ เวลาที่เกิดไฟดับหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย เราสามารถย้อนกลับไปใช้ตัวเซฟที่ตัวคอมพิวเตอร์เนี่ย auto save ไว้ให้เราได้นะครับ เพราะฉะนั้น good this one นะครับ so อ้าวจะภาษาอังกฤษแล้วขอโทษขออภัย สอนภาษาอังกฤษมา ตรงด้านนี้นะครับก็จะมีอยู่ประมาณอ่าสามอันก็คือเป็น create recent แล้วก็ตัว project นะครับเออมาเริ่มกันตรงนี้เลยนะครับตัว create create คืออะไร create ก็คือ create new project หรือว่า create new section เนี่ยแหละครับ อย่างแรกเลยที่เราจะเห็นเลยคือ name คือเราจะเซฟไว้ชื่อว่าอะไรนั่นเองนะครับ ผมเป็นคนมักง่ายนะครับ ก็เลยจะชอบเซฟว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ อ่า อันนี้ขี้เกียจนะ เอา เอา เอ่อ ถ้าเกิดเราจะเซฟชื่ออะไรก็ไปเลย อย่างเช่น เราอยากจะทำเพลงขึ้นมาเพลงรัก love heart love song อะไรก็เขียนไปก็ได้นะครับ หรือว่าอย่างผมอะผมจะเป็นคนที่ไม่ได้คิดชื่อเพลงไว้ก่อน ผมก็จะใช้เป็นวัน อย่างวันนี้วันที่ สิบสอง นะครับ ผมก็จะกด สิบสองจุดศูนย์หนึ่งจุดสองสอง อะไรประมาณนี้เป็นชื่อเพลงไปเลย แล้วเดี๋ยวเรามาจัดการกันอีกทีนะครับ แล้วด้านล่างที่ลงมาตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นว่าอะไรเอ่ย local storage นะครับ ตรงนี้ ซึ่งถ้าคุณคลิกอันนี้ไปแปลว่าอะไร แปลว่าคุณจะเซฟตัวโปรเจกต์นี้ไว้ในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ ไว้ในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ ก็ปกติทั่วไปเราก็ใช้อันนี้แหละนะครับ ตัว local storage แต่ว่าพอเรามาที่ตรงนี้นะฮะ ลงมานิดนึงเป็น collaborations and cloud backup อืม น่าสนใจนะครับ อันเนี้ยมันเป็นบริการของทาง Avid ด้วยนะครับ คือเราอะไม่ต้องเซฟไว้ในเครื่องนะครับ เราสามารถที่จะอะไรเอ่ย เราจริงๆแล้วมันก็เซฟไว้ในเครื่องนะ มันจะเซฟไว้ใน document อะไรพวกนี้นะครับ เป็นโฟลเดอร์แต่ว่าอันนี้มันจะถูก backup ไว้ใน Avid Cloud ด้วยนะครับ มันจะเป็น Cloud ที่อยู่บนของ Avid อะไรอย่างนี้ ซึ่งเวลาที่เราเรียกใช้เราก็เรียกใช้แบบต่างที่ได้ หรือมันจะมีเรื่องของเราเรียกว่า collaboration คือเราสมมติเราอัดกลองที่นี่ประเทศไทย แล้วเพื่อนเราอยู่ที่ลาวนะครับละเพื่อนเราก็สามารถฟังกลองที่เราอัด แล้วก็อัดเบสส่งมากลับมาได้เลย เป็นการเอ่อ upload and download แล้วก็ทำงานร่วมกันนะครับ เป็น collaboration เอาจริงนะ ผมยังไม่เคยลองเลย เดี๋ยวจะลอง เดี๋ยวจะหาเวลาลองนะครับ อ่ะ ทีนี้เจ้าตัวเนี้ยก็เลือกอันใดอันหนึ่งนะครับ อย่างเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวลองก่อนก็คือเซฟเป็น local storage ซึ่งเป็นสิ่งที่เราใช้ประจำนะครับ ทีนี้ลงมาอีกนิดนึงเจ้าตรงนี้นะครับ จะเป็น create from template อืม create from template คืออะไร ก็คือเอาง่ายๆเลยเวลาที่เราเขียนจดหมายอ่ะ เวลาเราเขียนจดหมายเราจะมีฟอร์มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งเจ้าตรงเนี้ยเวลาที่เราเปิด document หรือว่ากูไม่ใช่ Google สิ Microsoft Word หรืออะไรพวกนี้มันจะมี template ให้เราว่า เฮ้ย วันที่อยู่ด้านขวาบน แล้วด้านซ้ายล่างเป็นอะไรอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวเนื้อความข้างล่างเป็นลายเซ็น sincerely อะไรพวกนี้มันจะมีพวกของ template มาให้แล้วนะครับ อย่างพวกนี้ของ Pro Tools เนี่ยก็จะมีมาให้เหมือนกันนะครับ โดยที่มันจะแบ่งเป็น template group ก็คือเป็นกีตาร์ก็คือจะมีพวกแล้วแต่เลยอะอย่างกีตาร์เงี้ยก็จะมีเขาก็จะใส่เรื่องของเอฟเฟกอะไรมาให้บ้างแล้ว อย่างเช่น สิบเอ็ดเขาจะแถม สิบเอ็ด ใช่ไหมครับเขาก็จะมี track ที่ใส่ สิบเอ็ด มาให้อะไรประมาณนี้ คือตรงนี้มันเยอะมากเลยต้องลองเข้าไปดูนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ Music ใช่ไหมอ่ะ M I S C ผมไม่รู้ว่าว่าอะไรแต่ว่าดูท่าทาง โอ้โห มันจะเป็นรุ่นใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Music เออนี่ไม่ใช่ Music อ่ะ อันนี้ผมไม่รู้ขอขออภัยจริงๆ เรื่องของ Music ก็คือจะเป็นตามสไตล์ต่างๆ Blue นะครับมี drum and bass อ่ะเดี๋ยวผมสาธิตก็ได้อย่างเงี้ย สมมุติอ่าเป็นอันนี้นะ เป็น blues นะครับ แล้วก็อ่าจะเป็น template ของ blues นะครับ เอาเป็น electrica ดีกว่า เนาะเป็นอันนี้ แล้วก็พอลงมาเนี่ย อันนี้อันนี้เลือกเลือกไปก่อนนะ แล้วก็พอลงมาเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของอการ customize ไฟล์ที่เราจะใช้ในตัว section นี้นะครับ ก็เริ่มจากตัวนี้คือไฟล์ type เราจะใช้ไฟล์ประเภทไหนมี สอง อันให้เลือกก็คือเป็นแบบ Wave แล้วก็ AIFF นะครับ ถ้าเราอัดไม่เยอะอัดแค่แบบเป็นเพลงอะไรพวกนี้ก็ใช้เป็น สอง ตัวนี้นะครับ ได้เลยไม่ผมว่ามันไม่ต่างกันนะครับเออมันจะต่างกันเรื่องของเวลาที่เราอัดยาวๆเนี่ย ซึ่งผมเอาจริงๆผมจำไม่ได้แล้ว ผมก็ต้องไปอ่านอีกรอบหนึ่งว่าไอ้เจ้าตัว Wave กับตัว AIFF เนี่ยต่างกันยังไงนะครับ นี่คือไฟล์ type ถ้าจะเป็นผมผมเลือก Wave ทำไมก็ไม่รู้ ผมมีความรู้สึกว่า AIFF ใหญ่กว่าหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเออแต่ว่าใช้ Wave ตลอดเลยนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น sample rate นะครับ ตัว sample rate เนี่ยก็คือเลือกได้ตามที่ตัว ตัว audio interface คุณสามารถทำงานได้เลยนะครับ อย่างตอนนี้ผมอ่าผมไม่ได้อัดไปใช้งานอะไรอ่ะ ผมก็จะเลือก สี่สิบสี่จุดหนึ่ง เพราะงานหลักของผมคือการสอนใช่ไหมก็ให้เครื่องมัน run flow flow หน่อยก็เลือกเป็น สี่สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณจะอัดเสียงร้องไปใช้งาน จะต้องทำการ edit melody เออเขาเรียกอะไรอะ pitch หรือว่าอะไรเงี้ยก็อัดไปสัก เก้าสิบหก ก็ก็ก็ได้ตามสไตล์นะครับ แล้วแต่เลย ทีนี้เจ้า bit depth เนี่ยผมว่าอ่ามันก็จะมีให้เลือก สาม อันคือ สิบหก ยี่สิบสี่ แล้วก็ สามสิบสอง นะครับเอ่อ standard ตอนณปัจจุบันก็คือจะเป็น ยี่สิบสี่ นะครับ ในการอัดเสียงเนี่ย ยี่สิบสี่ น่าจะเป็นน่าจะเป็นหลักๆณปัจจุบัน แล้วก็มันจะมีเรื่องของ สามสิบสอง bit float ที่ใช้สำหรับอันนี้ผมก็ไม่ได้รู้ลึกนะ ต้องบอกว่า สามสิบสอง bit float ที่เขาใช้คำนวณในการ mix หรือว่าอะไรประมาณนี้ของ plug-in อะไรเงี้ยนะครับ ถ้ารู้เรื่องก็พิมพ์มาบอกได้นะ สามสิบสอง bit float นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ I O setting ก็คือเป็น input output ที่ setting ของ section เรานะครับ อย่างเช่นอย่างผมเนี่ยผมจะมีเหมือน input เขาเรียกอะไรอะ input setting ที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้ อย่างเช่น track หนึ่งเป็นกีตาร์ track สองเป็น vocal อะไรประมาณนี้ ผมก็จะเซฟชื่อไว้อย่างนั้นนะครับ ทีเนี้ยเราก็สามารถเลือกได้จากอันนี้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นเหมือน section ที่เราเคยทำมาแล้วก็คือ last use นะครับ หรือว่าจะเป็นตามนี้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บจะมีอันนี้อีกก็คือ interleave นะครับ interleave คืออะไร interleave เนี่ยก็คือเอ่อในสมัยก่อนอะในสมัยก่อนต้องบอกว่า Pro Tools เนี่ยไม่รองรับไม่รองรับอะไรเอ่ย ไม่รองรับไฟล์ที่เป็นสเตอริโอนะครับ เวลาที่เราอัดเป็นสเตอริโอเนี่ยเขาจะแยกมาเป็นสอง mono ก็คือซ้ายขวาให้นะครับ ทีเนี้ยจากเวอร์ชันอะไรไม่รู้เขาเริ่ม support ที่จะเป็น interleave แล้วนะครับ ก็ก็เราก็สามารถเลือกได้ว่าให้ section เนี่ย record เป็น interleave นะครับ เดี๋ยวผมทำ demo ให้ดูแล้วกันความแตกต่างของมันนะครับ แต่จริงๆอ่ะมันแทบจะไม่มีผลต่อเราเลยอ่ะ เพราะว่าผลสุดท้ายปุ๊บเราจะต้อง bounce ออกไปเป็นสเตอริโอหรือว่าเป็นเป็นอะไรเงี้ยไปทำงานต่อนะครับ คือลงมาด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการเซฟนะครับ ก็คือเราจะเซฟไฟล์หรือว่าเจ้าตัวเออไม่ใช่ไฟล์สิ เป็นตัว section ไว้ที่ไหนนะครับ ก็คือถ้าเกิดเลือกเป็น prompt for, for location เนี่ย ก็คือเราจะกด create ก่อนแล้วเราก็ไปเลือกที่หลังนะครับว่าเออเราจะไปเซฟไฟล์หรือตัวเจ้าตัว section เนี่ยไว้ที่ไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว location เนี่ยก็คืออ่ามันจะเหมือนมันจะระบุเซฟไว้เลยอะอย่างเช่นตัวผมเนี่ยผมจะเซฟตัวโปรเจกต์ไว้ที่ตัว desktop ตลอดเลย เพราะฉะนั้นเจ้าตัว location เนี่ยผมจะเซตไว้ให้เป็นตัว desktop นะครับ ก็คือเวลาที่จัดการอะไรเงี้ยจะได้ลบได้ง่าย แล้วก็แล้วก็เขาเรียกอะไรเห็นว่ามันมีอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็เราค่อยไปย้ายไปที่ตัว hard disk external hard disk หรือว่าอะไรอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่เลือกใช้เลยว่าเราจะเลือก prompt for location หรือว่าจะใช้ตัว location อันนี้นะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยผมเลือกที่จะใช้ location ประจำนะครับ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะผมเซฟบน desktop ประจำแหละนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยอย่างอันเนี้ยที่เราทำกันนะครับ เราเลือกเป็นอะไรเอ่ย เป็น template นะครับ ซึ่งแน่นอนเราเลือกเป็น Electronica นะครับ แล้วก็เราเซฟชื่ออะไรไว้เรียบร้อยแล้ว พอเราคลิก create ปุ๊บ มันจะเกิดอะไรขึ้นปรึงสิ่งที่เราจะเห็นก็คือ หนึ่ง เลยนะที่หน้าจอก็คือตัวโปรเจกต์ของเราขึ้นมาละ อันนี้เป็น edit window เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันอีกทีนะครับว่ามันคืออะไรยังไง แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็คือเป็นโฟลเดอร์ที่ผมเซฟไว้ เจ้าตัวโฟลเดอร์นี่แหละที่เราเรียกมันว่า section นะครับ เวลาที่เราจะเซฟไฟล์ไปที่ไหนก็ตามให้เราเซฟไปทั้งโฟลเดอร์เนาะ เพราะว่าด้านในเนี่ยมันจะมีไฟล์มากมาย มีโฟลเดอร์มากมาย เช่น เป็นไฟล์ตัว section เองนะครับ หลายๆคนนะเข้าใจผิดนะครับว่า เอ้ย เอาไปแค่ตัวนี้ก็พอนะครับ แต่จริงๆไม่ได้นะครับ ต้องเอาไปทั้งโฟลเดอร์เลย เพราะว่ามันจะมีเรื่องของโฟลเดอร์ที่เป็น audio นะครับ คลิปต่างๆ section backup นะครับ อย่างที่ผมบอกตอนแรกเลยว่าทำไมเอ่ย Pro Tools เนี่ยมันบังคับให้เราเซฟไปก่อน เพราะฉะนั้นมันจะมี section backup ให้เรานะครับ มันจะ backup ให้เราเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีตัววิดีโอไฟล์อะไรพวกนี้ เวลาที่เราจะเอาไปทำงานเครื่องอื่น หรือว่าส่งให้คนอื่นเนี่ยเราจะต้องเอาไปทั้งหมดทั้งโฟลเดอร์เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกคืออันนี้มันเป็นเป็นตัวอะไรล่ะ เป็นตัว template มันก็จะมีเรื่องของ track อะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างเช่นเจ้าตัวมีกลองมาให้อ่ะวิโทษ มีกลองมาให้อะไรอย่างนี้ครับแป๊บหนึ่งโอเค อืมมีกลองมาให้อะไรเรียบร้อยเลยแล้วเราก็เหมือนอาจจะมีเรื่องของ instrument หรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยที่เราจะทำงานต่อได้นะครับ แล้วก็จะสังเกตว่ามันจะมีเหมือนพวกเอ่อ reverb อะไรมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับ คนที่เหมือนแบบไม่อยากคิดอะไรมากก็สามารถใช้ template แบบนี้ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่อยากใช้อย่างนี้นะครับ เราก็คือสามารถที่จะ create เป็น blank section ได้นะครับอ่ะ โดยการคลิกอันนี้ออก เพราะว่าเวลาเราเอาอันนี้ออกเนี่ย มันก็จะเป็น create เป็นตัวอะไรเอ่ย เป็น blank section นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแล้วกันเนาะ อันนี้จะเป็นอ่าเป็นอะไรดีอ่ะ เอ่อ เป็นเอ่อ demo หนึ่งศูนย์หนึ่งละกัน demo ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็คือเลือกเหมือนเดิมก็คือผมจะเลือกเป็น local storage นะครับ แต่วันนี้จะไม่ได้คลิก on create from template ละ มันจะเป็นอะไรเอ่ย มันก็จะเป็นโปรเจกต์เปล่าๆเลย เป็น section เปล่าๆเลยที่เราไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะ create ใหม่ ผมขี้เกียจเปิดหลายๆรอบเนาะ มาที่ตรงนี้กัน ก็คือเป็น recent ง่ายๆเลยก็คือ recent เนี่ยก็คืออ่าเป็นโปรเจกต์ที่เราเพิ่งทำงานผ่านมานะครับ มันก็จะมาขึ้นในตรงนี้นะครับ หรือว่าเราจะไปที่ไฟล์ก็ได้ แล้วก็ไปที่ตรงตรงนี้นะครับ มันก็จะมีขึ้นมาให้เช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่ได้เปิด dashboard มันก็จะเข้าได้นะครับ เอ่อ ก็เมื่อกี้ที่เราทำก็คืออะไรเอ่ย สิบสองจุดศูนย์หนึ่งจุดสองสอง เนาะ เพิ่งทำไปหยกๆเลยนะครับ ก็จะอยู่ในนี้ แล้วมาอีกแถบหนึ่งก็คือเป็นตัวโปรเจกต์ ตัวโปรเจกต์เนี่ยจะเป็นตัวโปรเจกต์ที่เราใช้ทำไมเอ่ย เวลาเรา create แล้วเราเลือกเป็น collaborate and cloud backup ตรงนี้นะครับ มันก็จะมาอยู่ในตัวโปรเจกต์นี้นะครับ เออมันจะไม่มีโฟลเดอร์โผล่มาตรงนี้นะครับ แต่ว่าตัวตัวไฟล์ต่างๆเนี่ยมันจะไปเซฟอยู่ใน document ของเรา แล้วก็ภายใต้โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Pro Tools นะครับ แล้วมันก็จะ automatic upload ไป backup อยู่บนเอ่อ Avid Cloud ด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะ create demo หนึ่งนะครับ ผมอยากจะสาธิตอีกอันหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้ interleave ที่เราพูดกันมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนเนี้ยเจ้าตัว interleave เนี่ยมันไม่ได้ถูกติ๊กนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างที่ผมบอกคือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ stereo file นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยตัว Pro Tools ไม่ไม่ support นะครับ ทีนี้ผมไม่ได้เลือกตัวนี้นะสังเกตผมไม่ได้เลือกตัว interleave โอเค ผม create project ปุ๊บ อ่า อันนี้พอดีไอ้ตัวนี้มันเปิดค้างไว้นะครับ ผมก็จะเซฟปรึงอ่า ทีนี้มามันก็เป็นโปรเจกต์ใหม่ละเรียบร้อยนะครับ ก็คือเป็น blank section ไม่มีอะไรเลย สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ create track อะไรเองอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมค่อยพูดอีกทีเนาะ แต่ว่าเราจะสาธิตเกี่ยวกับเรื่องของ interleave กับไม่ interleave เนี่ยของ section ใน Pro Tools นี่มันต่างกันยังไงอ่ะผมก็ต้องผมก็ต้อง create อยู่ดีเนาะ ผมจะใช้ shortcut นะครับ ผมไม่ค่อยชอบใช้เจ้าตัว tools เท่าไหร่ อย่างที่ผมบอกกว่าจะเลื่อนเมาส์ขึ้นไปที่ track แล้วก็ไป new อันนี้มันใช้เวลาเยอะมาก เพราะฉะนั้นผมจะใช้เอ่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น shortcut นะครับ โอเค ผมขออนุญาตขยายเล็กน้อยปุ๊บจะได้เห็นชัดๆนะครับ อันนี้ก็เป็น audio track ที่ผม create ขึ้นมานะครับ แต่ทีนี้เจ้าตัว ไอ โอ เนี่ยมันจะเป็น หนึ่ง สอง ซึ่งเอาจริงๆ คือตอนนี้ ฮัลโหลเช็คเช็คผมต่อไว้แค่แค่ channel หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อแต่ว่าเพื่อเอ่อให้เห็นภาพเนี่ยเดี๋ยวเราแอบจริงๆมันก็ไม่จำเป็นนะ แต่แอบอันนี้นิดนึงแล้วกันว่าอันนี้ให้มันเป็นเข้ามาสองอันเลย มันจะได้เข้าคู่เข้าคู่ ปึ๊บ โอเค อ่ะ Pro Tools หายนะครับ อ่ะ คราวนี้เข้าคู่มาเรียบร้อยละ เนี่ย ประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้คือ ตอนนี้เราเลือก section แบบที่ไม่ interleave นะครับ interleaved ด้วยมี ed นะครับ ผมจะกดอัดละ ปรุมอัดมา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องรักมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลาย วันนี้พบกับกระผมนายดิวนะครับ โอเค ในตัวโปรเจกต์เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันปกติมากเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ถ้าเกิดเราไปดูที่ตัวตัวโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ อ่ะผมดับเบิลคลิก อันนี้เป็นตัวโฟลเดอร์ที่เรา อัดเสียงเมื่อกี้เนาะนะครับ ที่ผมทำเป็น blank section demo กดเข้าไปปุ๊บ มันจะมีเรื่องของ audio file folder อะไรเงี้ยที่มันเก็บตัวโฟลเดอร์เอ่อเขาเรียกอะไรไฟล์ของเราไว้นะครับ ซึ่งเมื่อกี้นี่ที่เราอัดนะมันจะเป็นอยู่ในนี้นะครับ ตัว audio file สมมติผมดับเบิลคลิกไปปุ๊บ จะสังเกตได้ว่าเจ้าตัวไฟล์ที่ผมอัดเมื่อกี้เนี่ย ถึงผมจะอัดเป็น stereo track นะครับ อ้าวหายไปไหนแล้วล่ะ <laughs> อัดเป็น stereo track เนี่ย แต่ว่าเกิดอะไรขึ้น มันแบ่งไฟล์เป็น สอง ไฟล์ มันไม่ได้รวมกันไว้ให้นะครับ เนื่องจากตัวโปรเจกต์ที่เราเลือกเนี่ย เราไม่ได้เลือกเป็น interleaved นะครับ ลองดู คราวนี้ผมจะ create อันใหม่ละกันเป็น demo สอง oops demo ศูนย์สอง นะครับ create อันใหม่ แต่คราวนี้ผมจะติ๊กตรงนี้ด้วยก็คือมี interleaved ด้วย interleaved create อ่า save ไป อ่า คราวนี้เป็น section เปล่าๆละทำเหมือนเดิมคือ create new section เอ้ย create new track นะครับ แล้วก็เป็น stereo นะครับ โอเค ไม่เปลี่ยนชื่อขี้เกียจนะครับ แล้วก็อ่าอันเนี้ยก็ arm track ไว้ก็ได้เนาะ คือเลื่อนมาไปกดก็นั่นแล้ว แต่ว่า <laughs> อย่าอย่ากด shortcut โอเค ก็อันนี้เหมือนเดิมคือเราจะอัดที่เป็นสเตอริโอนะครับ ผมก็กดเลขสามอัดเข้าไป สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องรักมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลาย วันนี้พบกับกระผมนายดิวนะครับ โอเค ลองดู คราวนี้ผมจะหยุดละ พอหยุดเรียบร้อยละ ไฟล์เนี่ยมันจะ อุ๊บ เมื่อกี้เสียงอาจจะก้องนิดนึงนะครับ ลืม mute คราวนี้เอ่อพอที่เรา เอ่ออะไรเอ่ย ทำไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เราไปที่ตัวโฟลเดอร์นี้ ซึ่งเป็นอีก section นึงที่เรา เลือกเป็น stereo interleaved นะครับ ก็คือ เข้าไปที่โฟลเดอร์ audio file จะสังเกตได้ว่าไฟล์ที่เราอัดเป็น stereo ตอนนี้มันจะเป็นไฟล์ที่เป็น stereo ละนะครับ หรือว่าเราเรียกมันว่า stereo interleaved นะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่เลยจะเลือกใช้นะครับ ถ้าเป็นผมผมเลือกใช้อันนี้เพราะว่าอะไรเอ่ยไฟล์มันจะได้ไม่กระจัดกระจายไม่งงไม่อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันละจริงๆแล้ว Pro Tools อะ support ไอตัวตัว stereo interleave เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ โอเค ทีนี้ กลับมาหน้านี้เหมือนเดิม อุ้ย sorry นะครับปรึง ก็สรุปแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้ที่เราคุยกันก็คือเป็นเรื่องของ dashboard นี่แหละนะครับ ผมว่าผม พูด ครบถ้วนแล้วนะเจ้าตัว dashboard สังเกตได้ว่าแค่ dashboard นี้ก็พูดมากี่นาทีแล้วอะนานอยู่เหมือนกันนะครับ พูดมา อุ้ย สิบยี่สิบ นาทีเลยอะใช่ไหมครับ ก็ยังไงซะเดี๋ยวต่อๆไปเนี่ยผมจะพยายามทำคลิปอย่างนี้มาเพื่อให้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ถ้ามีตรงไหนอยากทราบ หรือว่าตรงไหนติดขัดอะไร หรือว่าเฮ้ย จานดิว มึงผิดละไม่ใช่อะไรเงี้ยบอกได้นะครับ ผมจะได้แก้ไขให้นะครับ ก็วันนี้ไปก่อนดีกว่า เพราะว่าต้องไปเลี้ยงลูกแล้ว ตอนนี้ก็เย็นมากแล้ว หกโมงแล้ว ยังไม่ได้ทำกับข้าวให้ลูกกินเลยนะครับ อะไรของเราเนี่ย ไปก่อนนะครับ วันนี้ สวัสดีครับผม